ตัวละครในเรื่องขวัญฤทัยชุดละครดวงใจเทวพรหมวันนี้จะมาทำความรู้จักกับตัวแสดงในละครเรื่องขวัญฤทัยค่ะ ขวัญฤทัยสาวเฮาจอมแก่นแห่งตระกูลดังในดวงใจเทวพรหมซึ่งกระแสแรงต่อเนื่องถึงรุ่นลูกในละครชุดฟอร์มยักษ์ดวงใจเทวพรหมภาคต่อจากสุภาพบุรุษจุฑาเทพ เรื่องต่อไปเป็นพันธสัญญาเรื่องขวัญฤทัยที่รับไม้ต่อมาจากละออจันทร์โดยได้พระเอกสุดคิ้วไมกี้ปณิธาน บุตรแก้ว รับบทเป็นหม่อมหลวงฉัตรเกล้าจุฑาเทพกับนางเอกคนสวยยดานรินยา รับบทเป็นขวัญฤทัยแห่งตระกูลเทวพรหมค่ะ อ๋อมสกาวใจภูลศักดิ์รับบทเป็นหม่อมหลวงมาราตีและคู่กรณีสายตรงของจุฑาเทพกับนายพลพินิจผู้มีอิทธิพลนิสัยห้าวๆเหมือนผู้ชาย รักแม่และพี่ชายมากซึ่งเป็นน้องสาวต่างบิดาของก้องภพ รับบทโดยวัฒธิกรเพิ่มทรัพย์หิรัญค่ะ ซึ่งพันตรีนายแพทย์หม่อมหลวงฉัตรเกล้าจุฑาเทพหรือคุณฉัตรนั้นเป็นบุตรคนแรกที่เกิดจากหม่อมราชวงศ์พุทธิพัฒน์รับบทโดยเพ็ญเพชรเบญกุลกับกรองแก้ว รับบทโดยรินลณีศรีเพ็ญที่เป็นพี่ชายของหม่อมหลวงปกเกตจุฑาเทพ รับบทโดยสารารีประสิทธิ์ดำรงที่มีนิสัยค่อนข้างสุขุมจริงจังกับงานแต่เมื่อเวลาสังสรรค์ก็เป็นคนเฮฮาค่ะ ซึ่งมีค่ายโรงพยาบาลที่เชียงราย โดยมีหัวหน้าพยาบาลสาวโสดอารมณ์ดี ชื่อปานัดดารับบทโดยแอมแปร์สุธาทิพย์วุฒิชัยประดิษฐ์ กับหมอเมธพันตรีนายแพทย์ปรเมศศักดิ์จินดาเรียนวิทยาลัยแพทย์ทหารบกที่เดียวกับคุณฉัตรแต่ย้ายมาอยู่เชียงรายก่อน ซึ่งรับบทโดยปออนนบทองบริสุทธิ์ น้ำฝนพยาบาลสาวที่กำลังดูดูอยู่กับหมอเมธรับบทโดยเคทมาริลินการ์ดเนอร์ค่ะ